โอกาสที่จะมา สนทนาปรารภ เรียกว่าสดทุกเช้า เข้า รายการทุกวัน หลัง ทำวัดสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน อยากหมดมลทิน ก็ต้องกินต้องทา ดังนั้นคำว่ารายการแสงทองส่องธรรม ในยามเช้า สุริโยไทย ไขแสงเป็นเครื่องหมายบอกว่ามัน สว่างแล้ว หมู่วิหกร้องเจียวเจียวต่างแสวงหาซึ่ง อาหาร ล้วนแต่โผผินบินไปในนภา หมู่ปักษาก็ต้องขยันหมั่นหากิน ท่านผู้ชมทั้งหลายจะมัวเดี๋ยวก่อนอยู่ใหญ่เล่า ก็ต้องรีบตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเพื่อขัดเกลาจิตเป็นนิจศีล แสวงหาธรรมองค์พระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ อายุขัยในมนุษย์นี้น้อยนัก อย่าช้าชักจะเกินการ สุดแก้ไข เพราะว่าบางคนนั้น อาจ มรณาก่อนถึงวัย เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัยมรณะภัยนี้ไม่มีรอ ไว้ให้ต่อรองเพราะเป็นมนุษย์นั้นสุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอเรียนเชิญท่าน พุทธศาสนิกชนญาติโยมทั้งหลายร่วมกันนึก และตรึกตรอง ยึดพระธรรมมาประคอง กับดวงใจ เพื่อจะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีที่ แจ่มใส เพื่อป้องกันไม่ให้หลงเพลิดเพลิน เมื่อตอนที่ดำเนินชีวิตไป เชิญท่านทั้งหลาย เปิดใจรับ มา สดับกับฟังธรรม อันเป็นแนวทางอันเป็น วิธีการหนึ่งที่จะสร้าง ความสุขได้ทุกที่ อาชีพที่เรามี มันไม่มีที่จะจีรังยั่งยืน แต่อย่างไรก็ตามในเช้าของวันนี้เป็นเช้าของ ศุกร์ ที่1 กันยายนพุทธศักราช 2566 อันเป็นแรม1ค่ำเดือน 9 ปีเถาะ ซึ่ง ในเช้าของ วันศุกร์เนี่ยมันเป็น มองฟ้าแล้ว พาเพลินฝันในวันศุกร์ใจไม่ทุกข์สุขสบายได้สุขสม ออกท่องเที่ยวทัศนาเพลินอารมณ์ไปชื่นชมธรรมชาติสะอาดตา ปล่อยวางทางกังวลให้ผลผ่าน สุขสำราญบานใจจะใฝ่หา เพิ่มพลังชีวิต จิตปัญญาให้แกล้วกล้ากลับมาเสริม เติมแต่งใจ ขอบคุณเพจของกรอนเมืองแกลงมาณโอกาสนี้ นะ ด้วยคุณ นักกรอนพอเพียงเนาะนะ สุขเสริมเติมแต่งใจ อยากจะให้ได้มีโอกาส สดับตับฟังธรรมแล้วก็ มาช่วยกันพิจารณาธรรมในยามเช้าที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรารู้ดูในทุกๆเช้า เข้ารายการในทุกๆวันนั้นน่ะ ต้องการให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้มีส่วนสนับสนุน ในการที่จะเกื้อกูลไม่ว่าจะทางหนึ่งทางใดก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว ความเกื้อกูลของท่านเหล่านั้น จะเป็นพลังจิต แล้วก็เป็นพลังใจเป็นแรงขับดัน ผลักดันให้ ในส่วนของ การช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อทุนการศึกษา เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อการศึกษาสงเคราะห์นั่นเอง ดังนั้นถ้าเรามองว่าในส่วนของการศึกษานั้นเนี่ยยังให้ความจำเป็นอยู่ นั่นหมายถึงว่า ก็ทุกคนทุกที่ทุกท่านล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย หลังจากที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาส หากว่ามีโอกาสได้ รับทราบ ถึงแนวทางของ สิ่งที่ จะนำเสนอต่อท่านทั้งหลายว่าในเรื่องของพระเจ้าพระสงฆ์ทุกวัดทุกที่ ซึ่งในขณะนี้ มีพระเจ้าพระสงฆ์เรียนนักธรรม ระดับหนึ่งสอง มีพระเจ้าพระสงฆ์เรียน พระบาลี อันเป็นตันติภาษาคือภาษาของพระพุทธเจ้า ดังนั้น เมื่อการศึกษาเกิดขึ้นไม่ว่าในทางตรงหรือทางอ้อม ไม่ว่านักธรรมและบาลียังมีการศึกษาสงเคราะห์อีกก็คือธรรมศึกษา อันนี้เองทำให้เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อการศึกษานี้เอง นำมาซึ่งความงอกงามในวิชาชีพของตน ดังนั้นถ้าเรามาเรียนรู้ทั้งการศึกษาทั้งคดีโลก และคดีธรรม ทั้งมาศึกษาทั้งใน ชีวิตตนเองและศึกษาชีวิตคนอื่น ศึกษาทั้งภายนอกและภายในศึกษาจิตและศึกษาใจนั้นด้วย จะได้ไม่เสียท่าเสียที อย่าให้ลิงมันดูถูกมนุษย์ได้ เพราะเราได้การฝึกฝนได้รับการฝึกฝน มาแล้ว อย่าได้ให้อายลิงเพราะอะไรเพราะลิงมันก็จะ ตำหนิติติงได้ เพราะอะไรเพราะว่าในสมัยหนึ่งในครั้งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทับอยู่ที่เชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภถึงกสันพระอำนาจกิเลสรูปหนึ่งที่ตรัสให้โอวาทว่าภิกษุธรรมดากิเลสแม้สัตว์เดรัจฉานก็ติเตียน เธอบวชในพุทธศาสนานี้เธอบวชในศาสนานี้แล้วเหตุไฉนจึงกสันด้วยอำนาจของกิเลสแม้แต่สัตว์ยังติเตียนเล่า ก็เมื่อพระพุทธองค์ทรงปรารภเรื่องนี้กับในท่ามกลางของภิกษุทั้งหลาย พระพุทธองค์จะหยิบยกชาดกอันเป็นเรื่องในอดีตชาติของพระศาสดามาเล่าให้กับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ในคราวครั้งนั้นได้สดับรับฟัง ในกาลครั้งนั้นในภพชาตินั้น พระองค์ทรงเกิดเป็น เขาเรียกอะไรนะ ลิง พระโพธิสัตว์ นะฮะ ลิงพระโพธิสัตว์เนี่ยอยู่ที่ป่าหิมพานต์ลึกเลยนะ ซึ่งถูกนายพรานจับได้แล้วก็นำไปถวายพระเจ้าเมืองพาราณสี เรียกว่าลิงจ่าฝูงลิงโพธิสัตว์ลิงบารมีเนี่ย พระราชาก็ไม่ได้สั่งทำร้ายให้มัน สั่งกลับสั่งให้เลี้ยงมันอย่างดีลิงนั้นเนี่ยอยู่ในพระราชวังหลายปีเห็นพฤติกรรมของมนุษย์ เห็นการกระทำหลายอย่างของมนุษย์ ซึ่งลิงพญา วานรนี่ กลายเป็นสัตว์ที่เชื่องเรียบร้อยไม่ดุร้าย พญาวานรนี่นะคือลิงโพธิสัตว์นะพระราชาทรงเห็นพอ เห็นลิงอากัปกิริยาอย่างนี้ทรงพอพระทัยและมีเมตตาต่อมันมากจึงโปรดให้นายพรานนำกลับไปปล่อยยังป่าหิมพานต์ดังเดิมมาท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลาย ดังนั้นฝูงลิงเมื่อทราบว่าพญาวานรหรือลิงโพธิสัตว์หัวหน้ากลับมาจากฝูงกลับมาแล้ว ก็เลยถือโอกาสมาประชุมปรึกษาหารือกันที่ลานหินโค้งแห่งหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะใช้แบบนั้นนะติดอยู่ที่หลวงพ่อพุทธทาสกับ ธรรมพับเป็นศิษย์หลวงพ่อ ปัญญา ติดอยู่ที่ลานหินโค้งลานหินโค้งอยู่นั่นแหละคุ้นๆ ก็เลยฝูงลิงเมื่อทราบว่าลิงพญาวานรโพธิสัตว์กลับมาจึงจัดประชุมปรึกษาหารือกันที่ลานหินแห่งหนึ่งพร้อมทั้งต้อนรับและถามไถ่ ไล่เลียงความว่าเจ้าเพื่อนยาก ท่านหายไปไหนมาเป็นเวลานาน พญาวานรลิงโพธิสัตว์นั้นตอบว่าเราไปอยู่ในเมืองพาราณสีมานะสิ ลิงบริวารทั้งหลายเหล่านั้นก็ถามต่อว่าแล้วท่าน ออกมาได้อย่างไรล่ะ ลิงทั้งหลายถามไถ่กันนะ พญาวานรก็เลยตอบไปในหมู่ฝูงลิงว่า พระราชาเลี้ยงเราไว้ดูเล่นแล้วก็ปล่อยมานี่แหละ พญาวานรตอบอย่างนั้นนะฝูงลิงต่างๆทั้งหลายก็ถามต่ออีกว่าอ้าวแล้วท่านอยู่กับมนุษย์มานานน่ะ ท่านคงพอจะทราบพฤติกรรมการกระทำและนิสัยของมนุษย์กระมัง ลองเล่าให้เราฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไง ลิงก็อยากรู้นะท่านผู้ชม ญาติโยมทั้งหลายลิงก็อยากรู้ในหมู่ฝูงนะเพราะไม่เคยเข้าไปอยู่ในหมู่มนุษย์นี่ หัวหน้าไปมาแล้วพญาวานรไปมาก็อยากฟังนะดิมันเป็นยังไงทางนู้นน่ะ ว่างั้นนะ ลิงโพธิสัตว์พญาวานรก็ตอบว่าพวกท่านอย่าถามเลย เราไม่อยากจะเล่าหรอกเรื่องของมนุษย์มนาเนี่ย ลิงพญาวานรตอบนะฝูงลิงพวกนั้นปกปิดเหมือนยิ่งอยากเปิดเผยเหมือนยิ่งอยากฟังว่ากันเถอะเล่ามาเถอะนะเล่ามาเถอะนะขยันขยออยากจะฟังใช่ไหม อยากจะฟังก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันนะ พญาวานรและลิงโพธิสัตว์ก็เลยว่าลิงโพธิสัตว์ทนการอ้อนวอนลุบเล้า ไม่ได้ ก็เลยจะเล่าเรื่องของมนุษย์ให้ลิงทั้งหลายได้รับฟังทั้งหลายว่าขึ้นชื่อว่ามนุษย์ จะเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ดำรงตำแหน่งอะไรก็ล้วนแต่สมมุติเป็นเศรษฐียาจกอะไรก็ตามล้วนแต่พูดเป็นคำเดียวกันว่า อันนั้นก็ของเราอันนี้ก็ของเรา ไม่รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าไม่เคยรู้กฎของพระไตรลักษณ์เลย เพื่อนเอ้ยมนุษย์มานานอ่ะพญาวานรเล่าให้ หมู่เพื่อนลิงฟังกันโยมท่านผู้ชมทั้งหลาย พวกลิงนั่นฟังแล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยโถทั้งมนุษย์มนาเนาะ ที่ว่าจะประเสริฐเลิศดีมีค่ามีคุณ กว่าเรา ที่ไหนได้ มนุษย์ทั้งหลาย ผู้มีปัญญาเขา ไม่เห็นอริยธรรม พูดกันแต่ว่าเงินของเราพูดกันแต่ว่าภรรยาสามีของเราพูดแต่กันแต่ว่าทรัพย์สินของเราพูดกันแต่ว่าอันนู้นเราจะได้เป็นรัฐมนตรีอันนี้เราจะเป็น ใหญ่เป็นโต หลงตัวเองไปมนุษย์มนา ซึ่งคนทั้งส่วนใหญ่บางกลุ่มบางคนอาจจะตั้งต้นไปอย่างที่ไม่เหมาะสม มันจะไม่เหมาะสมเอา หมายถึงว่า ลิงฟังแล้วยังนึกสมเพชเวทนากับมนุษย์มานานนะลิงติเตียนได้ เพราะว่ามนุษย์ไม่เห็นอริยธรรมไม่ปฏิบัติไม่เคยฟังธรรมไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรมเหตุไฉนเลย โกหกก็ยังไม่เว้น เมื่อโกหกอย่างหนึ่งได้ก็ต้องโกหกต่อไปกลายเป็นรัฐมนตรีเด็กเลี้ยงแกะนายกเลี้ยงแกะรัฐมนตรีเลี้ยงแกะ ไร้ศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติอะไรเลยมันก็สักแต่ว่านะ มีหน้าที่ไปโกง เงินภาษีของประชาชนแล้วจับได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรบางคนที่เป็นศาลก็ตัดสินเข้าข้างเขาเพราะคนหิ้วขนมไปติดสินบาทค่าสินบนน่าจะเรียกเขาว่าเงินปิดปากศาล2 ล้านกว่าบาท ก็อยู่ในนั้น แล้วศาลก็คือใครล่ะก็คน เป็นพระอรหันต์ไหมเปล่าเที่ยงไหมเที่ยงคนไม่เที่ยงมีไหมมี มันก็คือ มนุษย์มนานี่แหละมันก็ต้องกินขี้แล้วก็ เยี่ยวนอนเหมือนกันนี่ ภาษาชาวบ้านอย่างนั้นนะ เนี่ยพญาวานรเล่าให้ฟังหมดสมัยนี้เนี่ยพญาวานรจะล้างหูเลยนะ มันมีลิงล้างหูใช่ไหม ท่านทั้งหลายลองนึกดูที่นี่ว่าอันนั้นก็ยศของเราอันนี้ก็ตำแหน่งของเราอันนี้ไร่นาของเราอันนี้สมบัติของเราสุดท้ายแล้วพระไตรลักษณ์มันเข้าไม่ถึง วางไม่ลงปลงไม่เป็นเย็นไม่พอรอไม่ได้ มันต้องเอาเดี๋ยวนี้ เราก็คิดว่ารอให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะจะเป็นคนดีแน่ที่ไหนได้ รอไม่เป็นเย็นไม่พอรอไม่ได้หรอก ต้องมีกิเลสเดี๋ยวนี้ของกูของกูตกลงที่เราเคารพนับถือโดย มีคำพูดบางท่านที่บอกว่ากว่าเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเขาต้องสอบเท่าไหร่ใช้ความสามารถเท่าไหร่ต้องใช้ความพยายามกี่ปีแต่คนจุ่มชนคนเหล่านี้ มันชุบตัวเปิดแค่ไปซื้อเสียงมาปุ๊บได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ถือว่าตัวเองดีเป็นวิเศษวิโสจนในที่สุดหลงตัวเองว่าท่านท่านท่าน บางคนอาจจะหลงอย่างนั้นก็ได้นะบางคนอาจจะไม่มีก็ได้ แต่บางคนบอก ตั้งแต่นายกลงมานายกรัฐมนตรีนึงน่าจะเอาขี้ไปเครื่องได้แล้วเอาทำไมล่ะ ก็ขนาดลิงฟังแล้วนี่ มันไม่มีสิ่งไม่ทำอะไรนี่บางคนนี่ ขนาดนั้นเลยนะ สิ้นไรไม่ตรอกก็คือล้มเหลวความน่าเชื่อถือ มันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้ตกลงประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคนใช่ไหมเขาบอกว่าดูลูก ให้ดูพ่อดูแม่ ดูลูกดูแน่ๆต้องดูที่แม่ยา เหมือนกัน ดูนายกก็ดูประชาชนดูประชาชนก็ดูต้นกำเนิดของมนุษย์สิคนไทยเป็นอย่างนี้ทุกคนไหมหนึ่งขี้โกหกสอง ขี้โกง เห็นแก่ได้เอาแก่ตัว อย่างนี้ทั้งหมดใช่ไหมนั่นแหละมันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายผู้มีปัญญาเขลาไม่เห็นอริยธรรมพูดกันแต่ว่ายศของเราตำแหน่งของเรางบประมาณของเรา 20% 50% โกงได้โกงเอาเพราะศาลบางคนเราก็ซื้อไว้แล้ว ศาลรัฐธรรมนูญเราก็ซื้อไว้แล้วศาลฎีกาเราก็ซื้อไว้แล้วศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นเราก็ซื้อไว้หมดแล้วทุกกระบวนการไม่ว่าทุกศาลไหน ไม่ว่าปปช.ก็ซื้อไว้หมดแล้วก็เลยทำอะไรไม่ได้อ๋อ เอาให้ถนัด ตกลงว่า ทั้งวันทั้งคืนมนุษย์ทั้งหลับและตื่นก็จะพูดแต่เรื่องนี้ในเรือนหลังหนึ่งมีเจ้าเรือนอยู่สองเจ้าเรือนเท่านั้น คนหนึ่ง ไม่มีหนวด นมยานก้าวผมม้วยและเจาะหูถูกซื้อไปด้วยทรัพย์เป็นจำนวนมาก พวกลิงได้ฟังอย่างนั้นเมื่อ พญาวานรลิงโพธิสัตว์ พูดอย่างนี้ลิงทั้งหลายก็ติเตียนมนุษย์มานาอย่างทนฟังไม่ได้ ต่างพากันเอามือปิดหูแล้วก็พูดว่าพอพอพอละพอละพอละ หยุดหยุดหยุดพอพอพอเศร้าเศร้าเศร้า เศร้านี่เป็นภาษาลาวนะเศร้าเศร้า ท่านหยุดพูดได้แล้วท่านพญาวานรได้โปรดเถอะแล้วขอร้อง พวกเราฟังไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้เลย ไม่อยากจะฟังแล้ว เป็นอัปมงคลแก่หูยิ่งนัก ว่าแล้วก็พากันวิ่งหนีเข้าป่าไปหาสระน้ำล้างหูฟังในสิ่งที่เรื่องเป็นเสนียดจัญไรของหูว่าในเรื่องของมนุษย์แม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังฟังในเรื่องของไร้สาระ เป็นปัญหาของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้เลย ท่านทั้งหลายเห็นไหมว่า ถ้าเรามองในแง่ของสิ่งที่ดีและประเสริฐศรีมันก็มีอยู่ส่วนที่ดีก็มีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดูส่วนที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาคนดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวหา ญาติโยมเอ๋ยเหมือน เที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีก็มีคุณมีบุญน่ะ ก็ มีคุณ อันเนี้ยเอาเป็นว่าต้องให้มันสุดนะบางทีมันก็มีอยู่บ้างบางคนเอาดีไม่ได้เอาได้ไม่ดีจริงๆนะท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่แต่เราเองยังติเตือนตัวเราเองตัวเราเองยังทำไม่ถูกต้อง บางครั้งก็อ่อนล้า บางครั้งก็อ่อนไหว บางครั้งก็อ่อนไป บางครั้งก็แข็งกระด้างมันอยู่ในนี้หมดอะ ดังนั้นท่านทั้งหลาย ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตาม ให้งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดเถอะ สรุปแล้ว ไม่มีธรรมะใดๆประเสริฐเลิศเลอเท่ากับการเรียนรู้อยู่กับพระพุทธเจ้า นะกราบนมัสการยามเช้าครับผมโยมวิชัยจันทคาตไม่พลาดในการเป็นกำลังจิตกำลังใจ โยมมณีรัตน์กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะสาธุเจริญพร น้องเกรตน้องก๊อตแล้วก็ ญาติธรรมและระบบเสียงชัดเจน มณีรัตน์อ่อนจันทร์ร่วมบุญผ้าม่านด้วย100 บาทโอนปัจจัยถวายพระครูเรียบร้อยอ๋อเดี๋ยวจะขึ้นป้ายให้ครับ นะอนุโมทนา ผ้าม่านใช่ไหมฮะ ผ้าม่านนะ100 บาท ผ้าม่าน100 บาทนะ เดี๋ยวขึ้น ป้ายให้นะ ผ้าม่านใช่ไหม ผ้าม่าน แต่ดูให้นิดนึง ผ้าม่านอันนี้เนาะให้เป็นไกด์ไลน์ไปก่อน อันนี้ผ้าม่านนะ ผ้าม่านของโยมมณีรัตน์อ่อนจันทร์100 บาทโยมอุวเททิพย์ ลานโนมา300 บาทโยมวิชัยจันทคาต300 บาท เรามีผู้ใดเสริมเพิ่มเติมก็ไปสิ้นสุดเอาปิดรายการกันในเดือน วันที่9กันวันที่8กันยาเนาะนะ หมายถึงรายการบุญตรงนั้นนะ ไม่ล้มเลิกนะเรามีนัดกันไว้ที่9กันยาเพน นะ ก็ มาร่วมจับจองโดยเฉพาะประตูมุ้งลวดด้วยก็เพิ่มเข้าไป บานละ 1,000 บาทปกติบานละ 1,500 ช่างลดลงมาเหลือ 1,200 ต่อรองก็ได้อีก 1,000 บาท ประตูมุ้งลวดเราก็มีกรอบขั้นนะ แข็งแรงทีเดียวแหละดูแล้วได้ทรงดีทรงดี ประตูแล้วก็ผ้าม่านสวยริ้วสะอาดสว่างไสว หมายถึงริ้วของผ้าม่านสีขาวหมายถึงขาวหมายถึงพุทธศาสนาสะอาดสวย สว่างตา ด้วย แสงไฟสว่างใจด้วยผ้าม่านขาวนี่แหละ นะ ก็เอาเป็นว่า เราทำดีอย่างนี้เอาบุญเอาชื่อ ท่านผู้ใดใครไม่ได้เอ่ยนามก็ระลึกนึกถึงบุญของโยมเจมอจิตนาสุขอารมณ์โยมวิภาเซเบโยมวิภา สกุลเดิมก็สุขอารมณ์นั่นแหละแล้วก็โยมรุ่งโรจน์สุขอารมณ์ ทั้งน้องพรีมน้องแพร นะฮะ เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในเรื่องของค่าแรงช่าง 25,000 บาทประกาศอนุโมทนาสาธุบุญด้วย แล้วก็อนุโมทนาสาธุห้องโถง ที่ออกปัจจัยเลยก็คือเป็นเจ้าภาพอีก 25,000 บาทคือ คุณนายสนั่นพันทวี 25,000 บาทค่าแรงช่างสาธุ แล้วก็ร่วมสมทบพวกเหล็กพวกหลังคาพวกกระเบื้องพวกปูนนั้นด้วยให้เก่าก่อนนั่นก็คือแม่พูดผลเกสรมาลาปัญญายาวรักษ์ทิติมาพงศ์นพผลเกสรมาลาน้องครีมน้องเช น้องวิวน้องหวาย ด้วยร่วมอนุโมทนามาด้วยสาธุแล้วก็เป็นของพ่อสนิทนางสาวจำนงพันทวีก็ถวายเหล็กถวายหลังคาถวายพื้นปูน มาด้วย ในนั้นเกือบร่วมมูลค่าแล้วตรงนี้โยมวิชัยค่าแรงของโยมสนั่น 25,000 ใช่ไหมของเจ๊หมอ แล้วก็ชาวบ้านปากดงด้วยนี่แหละรวมกันแล้วเนี่ยก็เฉพาะค่าแรงก็ประมาณ 50,000 แล้ว แล้วค่าเหล็กค่าของนุ่นอีกก็ประมาณ 50,000 คิดว่าน่าจะอยู่ในราคาประมาณนั้น 150,000 บาท ห้องโถงห้องนี้ นะที่จะฉลองและจะถวายในวันเสาร์ที่9ขึ้น9แล้วก็เดือน9ไปแก้ไขแรม9ค่ำเดือน9นี่แหละ นั้นมูลค่าตรงนี้ก็น่าจะอยู่ในราวประมาณ 150,000 กว่าบาท ส่วนเจ้าภาพห้องที่ทำการถวาย แล้วพระอินทร์ยังได้อนุโมทนา ฝนได้เทลงมาแสดงว่าเทวดาได้รับรู้ร่วมอนุโมทนาด้วย เรียกว่าทำบุญ ให้พระอินทร์ได้อนุโมทนา เทวดาได้สรรเสริญเจริญพรนั้นด้วยเป็นมงคลเป็นอัศจรรย์ทีเดียว นั่นแสดงว่า ห้องแม่ปุ่นผลเกสรมาลาปัญญายาวรักษ์ทิติมาพงษ์นพลเกสรมาลาพร้อมพี่น้องลูกหลาน บุตรธิดานั่นน่ะครอบครัว ถวายในห้องนั้นก็น่าจะ ไม่ต่ำกว่า 200,000 กว่าบาท แล้วก็ห้องที่สองเป็นของ นางสาวจำนงโดยมีพ่อสนิทนายสนั่นพันธวีเช่นเดียวกันพี่ๆน้องๆ ก็ร่วมเอาเงินมากองรวมกันก็มีใช้อะไรก็จ่ายไป ก็ร่วมประมาณเกือบ 200,000 กว่าบาทเช่นเดียวกัน นะ แสนกว่าบาท150,000เกือบร่วม200,000แหละนะฮะ ดังนั้นที่เหลือ จะเป็นมุ้งลวด ก็ร่วมสมทบมาด้วยเสริมเพิ่มเติมมาอีก ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วย ทั้งนี้โยมเจมอนั้นอุทิศบุญกุศลให้กับ แม่บุญช่วยสุขอารมณ์ให้จุติจุตังอรหังจุติจุติจุตัง ให้เงินไหลนองทองไหลมาดังๆด้วยกำลังฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเสรีณชาลีติสิริจมหาเทโลเทวตานรปุชิโตสโรโหปัจจยติมิอหังวันตามิตังสถาเป็นอาทิธนลาโภพระวันตุเตโยมเจมอจิตนาสุขอารมณ์ นะ ทุกคนทุกท่านเจ้าภาพ รับรู้และร่วมอนุโมทนากันมานี่ถ้าได้ยินข่าวดีมีข่าวอนุโมทนากันมาอย่างนี้ถ้าลิงได้ฟังนะ ว่าชาวประชาไลฟ์สดของวัดปากดงสดทุกเช้าเข้ารายการทุกวัน สดทั่วไทยสามารถติดตามรับชมได้ทั่วโลกเช้าเช้าหนึ่งในเบื้องหลังของสิ้นเดือนมาดูแล้วคนชมเป็นพันเป็นหมื่นเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจ เมื่อชมแล้วจะร่วมบุญหรือจะเป็นกำลังจิตกำลังใจกดติดตามกดแจ้งเตือน ไว้บ้างเพื่อจะเป็นเครือข่ายสายทานสายธรรมสายทุนสายบุญสายบารมีสายคุณงามความดีสายปัญญา อันนำพามาให้พ้นทุกข์พบสุขเกษมสาร พบทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัย นะแม่แก้วรัตนสิริด้วย200 บาทนะ อยู่ในป้ายแล้วเนาะ นั่นแหละ สวยทีเดียวริ้วขาวบริสุทธิ์ นะอันนี้ก็ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะมันยอดทั้งหมดมัน 3,000 บาทนะฮะ5 เมตร 1,500 บาท แต่มาภาพศาลานั้นมียาวความยาวถึง10 เมตรต้องใช้2ม้วน เป็น 3,000 บาทตอนนี้ได้อยู่แล้วเท่าไหร่ตอนนี้ได้อยู่แล้ว600 800นักวัว1,000ได้ ทั้ง 3,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 2,000 ประตูมุ้งลวดก็เหลืออยู่ 2,000 รวมแล้ว 4,000 อย่าลืมก็ว่าวันนี้วันศุกร์นะพรุ่งนี้จะออกรายการด้วยแล้วก็ผู้ใดใครมีจิตเลื่อมใสมีจิตศรัทธาจะร่วมทุนการศึกษาและร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมดังกล่าวนี้ ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านไม่ว่าจะเป็นประตูมุ้งลวด ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเรื่อง มุงหลังคาก็อนุโมทนากันตาม สะดวกตามกำลังทุนตามกำลังบุญของเรา นี่เป็นสำคัญนะ ดังนั้นน่ะการปรารภในเช้านี้สมสมัยได้เวลาที่เราได้ฟังธรรมะข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจของเจ้าพญาวานร ได้เล่าให้ฝูงลิงบริวารทั้งหลายได้ฟังแล้วก็สะอิดสะเอียน น่าเกลียดน่ากลัวอย่างนั้นเราท่านทั้งหลายก็อย่าให้เสียท่าเสียทีเสียที่เกิดที่กำเนิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ให้เราตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานให้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร